จะบ้าตาย ทะเลกว้างใหญ่ขนาดนี้วูดดี้เราควรจะเริ่มจากตรงไหนดีอะ
ฮะ สัตว์ตัวใหญ่อย่างโมซาซอรัส ทุกการเคลื่อนไหวน่าจะทำให้เกิดเสียงที่ดังมาก เราเริ่มต้นด้วยเบาะแสนี้ก็แล้วกัน
งั้นก็เริ่มจากที่ที่มีเสียงดังก่อนเนอะ เออ ที่ที่มีเสียงดัง ที่เสียงดัง เอออ๋อรู้แล้ว เออเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น เออทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ เออเออ
กระแสน้ำในทะเลเหมือนทางด่วนในทะเลนั่นแหละ
เออ
ปลาว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็ว ก็เพราะมีกระแสน้ำนี่แหละ
ว้าว สุดยอดไปเลยนั่นเนี่ย
ใช่แล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราตามหา พวกเรารีบไปต่อกันเถอะ
ที่ที่มีเสียงดัง ที่ที่มีเสียงดัง นั่นไง
ฮะ
เออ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 เอ้ยเออเออ
เอ้ย เอ้ยเอ้ ยเอ้ย
เฮ้ยเกือบจะชนภูเขาไฟเข้าแล้วไง ว่าแต่
เออ
ทำไมถึงมีภูเขาไฟในน้ำได้ล่ะ
เออมันคือภูเขาไฟใต้ทะเล
มันแปลกก็จริงนะ แต่ก็ไม่เจอโมซาซอรัสอยู่ดีอะ
สัญญาณเตือนแรงสุดๆ คราวนี้ต้องเป็นโมซาซอรัสแน่
เฮ้ยจริง เรารีบเข้าไปดูกันเถอะ
ดูนั่น
อ้า เย้ย
เฮ้ย
เย้ย
ฝูงฉลามกินซูกำลังโจมตีฝูงปลาในกระแสน้ำ
เออ เออ เออเออ
เฮ้ย เฮ้ย
เย้ย แม่จ๋า
เฮ้ย
เย้ยเย้ย
เอาแล้วไงเราตกเป็นเป้ามาแล้ว
เย้ยเย้ย เว้ยเมอซาซอรัสเมอซาซอรัสตัวจริง
โผล่มาจากไหนเราหากันอยู่ตั้งนานไม่เห็นวี่แววหรือได้ยินเสียงสักนิดเลย
เยอะ ฮะ